สวัสดีครับวันนี้ก็กับเกม Draconia Saga นะครับก็เกมนี้เป็น MMO มาใหม่ที่มีเพื่อนๆรอเล่นกันเยอะมากแล้วเดี๋ยวกำลังจะเปิดจริงวันที่ 17 เดือน 7 นี้แล้วครับซึ่งส่วนตัวจากเท่าที่เจได้ลองเล่นก็ต้องบอกว่าตัวเกมโอเคมากๆเลยนะครับตัวภาพมีความน่ารักกราฟิกไหลลื่นถึงแม้ว่าจะเป็นเกมมือถือก็มีตัวเล่นบน PC ให้เราด้วยนะครับยิ่งสะดวกขึ้นไปอีกสำหรับใครจะเล่นบนคอมแล้วก็ตัวเกมมีระบบที่แปลกใหม่เยอะอยู่นะครับไม่เหมือนกับเกมอื่นดีเช่นการขี่มังกรสู้อันนี้เกมมันเป็นธีมนักล่ามังกรถูกไหมครับก็มีขี่มังกรสู้แปลงร่างเป็นอาวุธระบบ life skill แบบซื้อที่ดินได้แล้วก็อื่นๆครับก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูในคลิปนี้นี่แหละครับแล้วก็ระหว่างดูไปถ้าเกิดใครสนใจจะมาเล่นด้วยกันตัวลิงก์โหลดเกมก็อยู่ด้านล่างแล้วนะครับแล้วก็เห็นตัวเกมมี spoil ว่าเดี๋ยวจะมี collab กับคุมะมงด้วยนะครับอันนี้อาจจะยังไม่ค่อยมีรายละเอียดเท่าไหร่ยังไงเดี๋ยวเรารอติดตามจากช่องทาง Official แล้วเดี๋ยวได้เจอตอนเกมเปิดจริงแน่ครับโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคร่าวๆเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวพามาดูเรื่องของอาชีพก่อนละกันครับเพราะคิดว่าน่าจะมีคนถามเยอะก็อันนี้จะอยู่ที่หน้าเลือกตัวละครนะครับเราก็กดสร้างตัวใหม่กันเลยเครื่องหมายบวกนะครับ เริ่มมานะครับตัวเกมจะมีให้มา4อาชีพก่อนแต่ว่านี้ถ้าเกิดสมมติใครส่องเซิร์ฟนอกมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวพอตัวเกมเปิดไปนานขึ้นนะครับมีอัปเดตใหม่เรื่อยๆก็เดี๋ยวมีอาชีพใหม่เพิ่มมาเยอะด้วยนะครับก็ตัวแรกนะครับ Wizard อันนี้ก็ตรงตัวใช่ไหมครับนักเวทเราสามารถดู stat คร่าวๆหรือว่าดูตัวแอนิเมชัน skill จากด้านขวาได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับเกมนี้ไม่มีล็อกเพศนะครับเลือกชายหญิงได้หมดเลยนะครับนี่นะอันนี้ก็จะเป็นตัวผู้หญิงใช่ไหมถัดมานะครับ Archer อันนี้ก็ตรงตัวเหมือนกันตัวนักธนูนะครับนี่ก็ตัว skill อะไรแบบว่าเป็นระยะไกลเท่เลยใช่ไหมครับดูจากด้านขวาก็เหมือนเดิมนะครับเลือกได้ชายหญิงเหมือนกันถัดมานะครับ Dancer อันนี้อาจจะงงๆใช่ไหมว่าแบบ skill เป็นประมาณไหนก็อันนี้จะใช้ Dancer เป็นตัว support นะครับสำหรับเกมนี้แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ Lancer อันนี้ก็จะเป็นทรง Knight ครับก็คืออันนี้จะไม่ได้เป็นแบบว่าเน้นที่ป้องกันหรือว่าโจมตีอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับได้ทั้ง2อย่างเลยมีทั้งหอกทั้งโล่เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับพอเราเลือกอาชีพเสร็จแล้วเนี่ยก็แน่นอนว่าตัวเกมสามารถให้เราปรับแต่งรูปร่างหน้าตาได้นะครับอันนี้เราก็เลือกตามเราสะดวกเลยอย่างอันนี้จะเป็นปรับตาใช่ไหมครับลองกดเล่นๆดูได้ปรับตาเปลี่ยนทรงผมนะครับทรงผมนี่มีหลายแบบมากเลยนะครับลองเลื่อนดูเยอะมากเลยนะแล้วก็สีผมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับสีตาว่ากันไปนะครับแล้วก็ถ้าเกิดสมมติใครเลือกไม่ได้จริงๆแบบสุ่มก็มีนะครับกดแบบสุ่มไปเรื่อยๆก็ได้ แล้วก็แฟชั่นในตัวเกมนะครับก็ต้องบอกว่าดูดีเลยนะครับดูน่ารักดีแล้วก็เข้ากับธีมเกมดีด้วยเดี๋ยวเจพาไปดูนะครับเนี่ยก็จะมีให้เราเลือกได้หลายแนวเลยนะครับจะเอาเป็นแบบว่านักรบจริงจังก็ได้จะเป็นชุด casual ก็ได้ตามนี้เลยนะครับเราสนใจตัวไหนเนี่ยกดติดตั้งดูก็ได้นะครับมันก็จะเห็นรูปร่างหน้าตามันนะครับแล้วก็อันนี้แอบ spoil นิดนึงตัวคุมะมงนะครับก็มีให้ดูแล้วนะครับจะมีเสื้อ2แบบเลยนะจะเป็นแบบว่า casual ก็ได้หรือว่าจะเป็นแบบว่าเสื้ออย่างนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวเจพาไปดูส่วนอื่นด้วยละกันครับมันก็มีคุมะมงหลายส่วนด้วยนะนี่นะครับอย่างอันนี้เป็นพวกตัวหมวกใช่ไหมครับหมวกแบบตลกตลกก็มีนะเนี่ยเปลี่ยนเป็นหน้ากระบองเพชรใช่ไหมแล้วคุมะมงก็จะมี2แบบเหมือนเดิมนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นตัวหมวกใช่ไหมแล้วก็อันนี้จะเป็นตัวหมวกเหมือนกันแต่ว่าตอนแรกดูเหมือนไม่ใช่แต่ว่ามีสัญลักษณ์อยู่บนหัวนี่นะครับ ก็ใช้ได้อยู่ใส่เป็นอันนี้ละกันเดี๋ยวลองใส่ครบเซตให้ดูนะครับอันนี้จะเป็นส่วนหลังเนาะมันก็จะไอ้นี่อยู่นะมันก็จะเท่อยู่นะอย่างอันนี้เป็นดาบใช่ไหมครับเราเล่นตัวแบบ Lancer ตัวนักรบอะไรอย่างนี้พอดี นี่นะครับแล้วก็ตัวกระเป๋าคุมะมงก็จะมี2แบบเนาะเอาอันไหนดีอันนี้เอาแบบอันนี้ละกันผมชอบอันนี้มากกว่าอะผสมผสมนะไม่ได้แบบว่าใส่เซตเดียวกันหมดใช่ไหมครับแล้วก็สุดท้ายอาวุธเนี่ยอาจจะยังไม่มีแต่ว่าอาวุธเนี่ยถ้าเกิดสมมติเป็นแบบว่าขั้นสูงๆเนี่ยมีตัวเอฟเฟกต์เท่ๆด้วยนะนี่นะครับตัวหอกเห็นไหมมีสายฟ้าขึ้นมาก็ใช้ได้เลยนะครับ ถัดมานะครับก็จะเริ่มเป็นระบบที่ว้าวที่แปลกใหม่แล้วครับก็เกมนี้เนี่ยธีมมันเป็นนักล่ามังกรใช่ไหมครับแต่ว่าเราไม่ได้แค่ล่าหรือว่าสู้กับมังกรอย่างเดียวนะครับเราสามารถเอาตัวมังกรมาเป็นพวกได้ด้วยมันก็จะมีแบบเช่นตัวระบบศาสตราเงี้ยครับที่แบบว่าคล้ายๆกับใส่ศาสตรามังกรเราสามารถแปลงร่างได้นะครับตัวละครเราก็เก่งขึ้นหรือว่าเราสามารถขี่มังกรสู้ได้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันอย่างอันนี้จะเป็นตอนที่เจสู้ปกตินะครับอันนี้สมมติ skill ปกตินะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมก็ทั่วไปนะครับแต่ว่าเดี๋ยวพอเราขี่มังกรหรือแปลงร่างอะไรเงี้ยครับไอตัวเอฟเฟกต์ skill นะครับจะเปลี่ยนหมดเลยนะครับแล้วก็ดีขึ้นด้วยนะครับแรงขึ้นอะไรเงี้ยครับอันนี้จะเป็นปกตินะทีนี้เราเห็นไอคอน2ตัวนี้ใช่ไหมครับอันนี้เริ่มจากอันด้านล่างก่อนนะครับที่เป็นแบบว่าเรืองแสงอันนี้อยู่ก็คืออันนี้จะเป็นไอตัวเนี่ยครับที่แปลงร่างนะครับเนี่ยกดไปเลยเนี่ยกลายเป็นร่างใหม่นะครับอันนี้มีหลายร่างด้วยนะครับแล้วแต่ว่าเราใส่ของชิ้นไหนนะเนี่ยเป็นไอคอนคล้ายๆกับกรงเล็บมังกรใช่ไหมครับความแรงก็มากขึ้นเอฟเฟกต์ก็แบบว่าอลังการขึ้นนะครับ นี่นะแต่ว่ามันก็จะเป็นแบบว่าคล้ายๆกับ skill ultimate เรานะครับมีระยะเวลาจำกัดใช่ไหมครับกดเสร็จแล้วก็มี cooldown ด้วยทีนี้ก็จะเป็นตัวขี่มังกรนะครับสังเกตว่า skill เราเนี่ยไอคอนเป็นประมาณนี้ใช่ไหมเดี๋ยวสมมติเจลองกดไอ้นี่ดูครับกดขี่มังกรนะครับนี่เป็นในตัวแรกขึ้นมาใช่ไหมแค่เปิดตัวมาก็มี damage แล้วนะครับเนี่ยชนแล้วก็ skill เนี่ยเป็นเอฟเฟกต์ไฟใช่ไหมครับมีคำว่า mega ว้าวขึ้นแรงขึ้นนะครับเท่ขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าศาสตรามังกรที่พูดถึงตะกี้นี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่แบบเดียวใช่ไหมครับเราเล่นไปเนี่ยเราอัปเกรดตัวละครนะครับมีแปลงร่างได้หลายอย่างมากเลยนะครับอย่างนี้เจเพิ่งปลดล็อกไปอันแรกเองแต่ว่าเราเล่นๆไปเนี่ยมีอัน2อัน3อัน4ใช่ไหมครับแล้วก็แต่ละอันเนี่ยก็คือไม่ได้แบบว่าสุดแค่ตอนแรกนะครับก็มีอัปเกรดได้ด้วยแรงขึ้นเท่ขึ้นระยะเวลาอาจจะนานขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็กด preview ดูได้ด้วยนะด้านขวาเหมือนเดิมนะครับเนี่ยมีให้อัปเกรดหลายแบบเลยนะครับ หรือว่าอย่างตัวขี่มังกรก็เหมือนกันนะครับแน่นอนว่าเราสามารถเปลี่ยนตัวได้แล้วก็แต่ละตัวเนี่ยอัปเกรดขั้นนู่นนั่นนี่ได้นะครับมันมีให้กด preview ตรงนี้ด้วยนะครับก็คือแบบว่าถ้าเกิดเป็นขั้นสูงขึ้นเนี่ยตัวใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็ตัวเอฟเฟกต์อะไรเนี่ยดูอลังการขึ้นนะครับมีตัวอื่นก็มีนะครับอันนี้เราสามารถกดดูได้ดูรายละเอียด skill อะไรพวกนี้ได้นะครับเนี่ยกดดูพวกนี้มีใส่ของมีอะไรนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราลองใช้ตัวศาสตรามังกรกับตัวขี่มังกรนะครับในการสู้บอสกันบ้างก็อันนี้จะเป็นบอสตาม map เลยนะครับแต่ว่ามันจะใช้ระบบประมาณว่าเราคุยกับบอสตาม map นะครับเรา warp เข้าไปสู้นะรายละเอียดก็ประมาณนี้น่าจะสู้ไหวอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวลองดูนะครับแต่ว่าแค่ลอง test ดูแล้วกันนะ ก็อย่างตอนนี้เจสู้ปกติใช่ไหม เดี๋ยวลองเป็นตีปกติเนี่ยตีปกติมันจะเข้าแค่แบบว่าหลักไม่กี่ร้อยครับแล้วเดี๋ยวเราใช้แปลงร่างสู้เลยแล้วกันนะเพื่อความรวดเร็ว เนี่ยมันก็จะแรงขึ้นใช่ไหมตะกี้ไม่กี่ร้อยนี้เป็น 2,000 น่ะ10 เท่าเลยอ้าวจบแล้วอย่างเร็วเลยตายเลยคือแบบว่าดีจริงไอ้พวกนี้แต่ว่ามันจะ cooldown นานนิดนึงนะครับก็สมกับเป็น skill ultimate เราใช่ไหม อันนี้ก็สู้ไม่ได้ละเดี๋ยวหาตัวใหม่สักตัวหนึ่งแล้วกันครับ เป็นตัวถัดมาแทนแล้วกันนะครับยากขึ้นนิดนึงนะเลเวล52เดี๋ยวอันนี้ใช้ตัวขี่มังกรแล้วกันครับเพราะตะกี้ใช้ตัวสัตตาไปแล้วเนาะ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับนี่ เท่เลยใช่ไหมเจว่านี่เท่กว่าไอตัวตะกี้อีกนะ ใช้ได้อยู่แต่นี่ถึกอยู่นะเนี่ยตีไม่ค่อยเข้า ก็ตีไปเรื่อยๆนะครับนี่ประมาณนี้อยู่ได้นานเหมือนกันนะครับตัวขี่มังกร ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันครับให้ดูตัวอย่างคร่าวๆเฉยๆเนาะ ทีนี้นะครับเราได้เห็นตัวศาสตรามังกรกันไปแล้วขี่มังกรกันไปแล้วก็แน่นอนว่ายังไม่หมดแค่นั้นครับตัวเกมเนี่ยมีระบบผนึกมังกรด้วยนะครับก็ช่วยอัปเกรดตัวละครเราได้เพิ่มขึ้นอีกอันนี้เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับการใส่ rune เนี่ยครับมันจะมี puzzle นิดหน่อยด้วยนะครับสนุกดีก็คือเราต้องแบบว่าใส่ให้ตรงกับเงื่อนไขที่มันกำหนดนะครับตัวละครแล้วก็จะยิ่งได้ stat มากขึ้นไปอีกซึ่งตัวผนึกมังกรที่ว่าเนี่ยก็จะได้จากกาชาเป็นหลักจากในจอเลยครับคือที่อื่นก็มีนะครับแต่ว่าเดี๋ยวอันนี้พามาดูตัวกาชาก่อนละกันกาชาค่อนข้างว้าวนะครับเพราะว่ามันมีระบบตรงนี้ด้วยเราสังเกตที่บริเวณซ้ายล่างเนี่ยครับมันจะเป็นคล้ายๆกับระบบตัวการันตีเงี้ยครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับว่าเราสามารถสุ่มได้ฟรี5ทีนะครับแล้วเลือกอันที่ดีสุดจาก5รอบนั้นก็เดี๋ยวเจพาไปดูละกันอ๋อแล้วก็ตัว rate นะครับจริงๆ rate เกมนี้ก็ถือว่าง่ายนะครับเพราะว่าเราดูเนี่ยครับ EX อะครับก็คือจะเป็นระดับสูงสุดใช่ไหมครับมันมี rate ตั้ง 3.5% แน่ก็ถือว่าไม่ยากใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยอันนี้มีตั๋วอยู่แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะสุ่มแค่นิดเดียวพอละกันนะครับ50รอบก็พอเนาะเอาเป็นแบบว่าตัวอย่างให้ดูตอนการันตีแล้วกันนะครับอ่ะก็จัดไปกดเลยนะครับตัวแรกอันนี้มันจะมีแอนิเมชันให้ดูด้วยนะครับสมมุติเราไม่ดูใช่ไหมเรากดข้ามอ่ะดูสักตัวนึงก่อนละกันก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะเป็นแบบว่าอธิษฐานใช่ไหมครับได้สีอะไรก็ว่าไปเนี่ยลุ้นอยู่ นี่นะครับเปิดมาก็จะเป็นตัวนี้นะครับเกรด SR นะตะกี้ถ้าเกิดสมมติเราจะสูงสุดจะเป็น SSR กับไอตัว EX ใช่ไหมครับกดข้ามไปอันนี้ก็จะมี EX โผล่มาตัวหนึ่งอันนี้ก็ถือว่าดีแล้วใช่ไหมครับแต่ไม่เป็นไรสุ่มต่อ นี่นะครับ2เดี๋ยวกดข้ามรัวๆแล้วกันนะจะได้ไปดูตัวระบบการันตีกันเนี่ยก็ออกไม่ยากใช่ไหมครับ EX มาเรื่อยๆเลยนะครับ กดต่อนะครับเนี่ยรอบนี้อาจจะซวยหน่อยไม่มาใช่ไหม ทีนี้นะครับต่ออันนี้ยังไม่มาทีเนี้ยมันจะเป็นเราสังเกตมันจะมีไอตัวเนี่ยครับสีวิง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 ใช่ไหมอันนี้คือถึงรอบการันตีแล้วครับ นี่มีไอตัวนี้ด้วยได้ตัว EX กับตัวแดงด้วยทีนี้เนี่ยเราสังเกตคำว่าเนี่ยครับมันจะมีคำว่าต่อไปถูกไหมมันจะเป็นที่เจบอกว่าพอเราถึงรอบการันตีเนี่ยเราสามารถกดบันทึกไว้ว่าแบบเอ้ยอาจจะเอานี้นะหรือว่าจะข้ามไปเลยก็ได้แล้วพอครบ5ทีเนี่ยเราสามารถมาเลือกอันที่เราบันทึกไว้ได้ก็เช่นเดี๋ยวลองดูเลยแล้วกันนะครับอันนี้มันมีแดง2อันใช่ไหมมี EX ด้วยผมกดบันทึกไว้ก่อนบันทึกละต่อไปนะครับก็สุ่มอีกรอบนึงใช่ไหมอันนี้อาจจะแบบว่ามีแดงแค่ตัวเดียวอาจจะยังไม่เอาใช่ไหมกดต่อไปได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมติเราอยากบันทึกเนี่ยมันจะมีเพชรเพิ่มนิดหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรบันทึกได้นะครับอันนี้เรากดไม่เอาเนาะยังไม่โดนใจใช่ไหมอันนี้มี X ตัวนึงกดบันทึกไว้ก่อนอันนี้บันทึกไว้2อันแล้วนะครับแล้วก็กดต่อไปทีนึง นี่นะครับก็อุ้ยอันนี้ EX 2ตัวใช่ไหมนี่ต้องบันทึกไว้แหละเพราะว่าแบบว่าเด็ดสุดเลยใช่ไหมมี2ตัวเนี่ยตัวซ้ำก็ใช้ได้นะครับใช้ในการอัพขั้นได้นะ อันนี้มีอะไรไหมอันนี้ไม่มีนะครับก็กดยืนยันทีนี้มันก็จะมีให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเอารอบไหนใช่ไหมก็แน่นอนว่าเราจะเอารอบที่ไอ้นี่ใช่ไหมมันมีเขียนบอกให้เลยนะโชคดีที่สุดนะครับก็เลือกรอบนี้ใช่ไหมกดติ๊กไปแล้วก็กดยืนยันก็จะได้รางวัลของรอบนั้นไปนะครับ ทีนี้ที่เราสุ่มไปตะกี้นะครับก็คือจะมาใส่กับตัวระบบในจอตอนนี้นี่แหละครับที่เจบอกว่าตัวละครเราเก่งขึ้นด้วยแล้วก็เป็นแบบว่า puzzle ให้เราจัดเรียงสนุกๆนิดนึงด้วยก็คือเราสังเกตจากในจอเนี่ยครับมันจะมีจุดสีอยู่ใช่ไหมครับเนี่ยจะเป็นสีฟ้า2แล้วก็สีแดง3อันนี้คือเราต้องใส่ให้ถูกต้องตามที่มันกำหนดนะครับคือใส่ไม่ถูกก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดใส่ถูกเนี่ยมันก็จะได้พวกโบนัส stat ต่างๆมากขึ้นนะครับอย่างอันนี้เนี่ยในจอมันจะใช้เป็นฟ้า2แดง3ใช่ไหมครับก็ใส่ให้ถูกต้องอันนี้เจก็มีใส่ตัวแดงไปใช่ไหมแต่ว่าทีนี้เราจะสังเกตว่ามันจะมีตัวรุ้งด้วยนะครับตัวรุ้งเนี่ยคือมันจะดีมากเพราะว่า stat มันจะมากขึ้นแต่ว่ามันจะได้จากการที่เราอัพขั้นมานะครับคือพอเราอัพขั้นมากลายเป็นสีรุ้งใช่ไหมครับ stat มากขึ้นแล้วก็เนี่ยเราสังเกตจากตัวสัญลักษณ์มันนะครับคือได้2ธาตุเลยนะ 2-3 ธาตุใช่ไหมอันนี้เป็น2ธาตุนี้เป็น3ธาตุก็คือยิ่งถ้าเกิดสมมติเรามีตัวรุ้งเยอะขึ้นเนี่ยครับไอตัวใส่กระดาน rune ตรงนี้เราก็ใส่ได้สะดวกขึ้นนะครับโดยที่การอัพขั้นก็จะเป็นตามที่บอกไปนะครับว่าเราได้ตัวซ้ำมาเนี่ยก็ดีนะครับใช้ในการอัพขั้นได้กดตรงนี้นะครับแล้วก็ metamorph เนี่ยแล้วก็วัตถุดิบในการอัพขั้นนะครับก็จะอยู่ด้านล่างก็คือมีใช้ตัวมันเองด้วยใช่ไหมหรือว่าใช้ตัวอื่นผสมผสมกันด้วยนะครับผลลัพธ์ออกมาเป็นตัวสีรุ้งแล้วใช้ได้หลายธาตุแล้วอะไรประมาณนี้แล้วก็จริงๆมันมีหลายหน้านะครับก็คือยิ่งเรามีแบบว่าไอ้ตัวลูกแก้วหลายสีผสมกันไปเนี่ยเรายิ่งจัดตัวกระดานง่ายขึ้นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะ ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของระบบ life skill ก็ต้องบอกว่าระบบ life skill เกมนี้เนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างแปลกตาดีนะครับแล้วก็มีรายละเอียดเยอะดีด้วยอย่างอันนี้จะอยู่ตรงหน้าพื้นที่บ้านนะครับคือบ้านเนี่ยไม่ใช่ว่าเริ่มมาถึงเราจะมีเลยนะมันจะมีระบบคล้ายๆกับซื้อที่ดินด้วยครับเนี่ยจะสังเกตว่าในจอนะครับมีบ้านจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมีที่ดินที่กำลังขายอยู่นะครับว่างอยู่ on sale อะไรเงี้ยแล้วบ้านเนี่ยก็จะมีขนาดเล็กขนาดใหญ่ไม่เท่ากันด้วยนะครับก็มีระบบแบบนี้ขึ้นมาด้วยแล้วก็อย่าง life skill ที่ทำได้นะครับก็จะมีตามนี้เลยอันนี้ก็อาจจะทั่วไปใช่ไหมครับทำอาหารทำฟาร์มทำเฟอร์นิเจอร์แบบว่า craft นะครับแล้วก็จุดตกปลาแต่ว่าถ้าเกิดเราเข้ามาดูเนี่ยจะสังเกตว่ามันมีแบบว่าวัตถุดิบเยอะมากเลยนะเนี่ยจะเป็นจุดตกปลาแบบว่ามีเลเวล1เลเวล2ด้วยนะครับเนี่ย คือพอมันขึ้นเลเวลมาของก็ยิ่งว้าวขึ้นนะครับก็คือแบบว่ามีอะไรให้เราเล่นให้เรา craft ได้เยอะเลยนะครับเหมือนแบบว่าเป็นอีกเกมนึงได้เลยนะครับดูจากรายละเอียดมันอย่างนี้ตกปลาใช่ไหมเฟอร์นิเจอร์ก็มีให้ประดิษฐ์หลายตัวด้วยนะเพราะว่าเวลาประดิษฐ์ขั้นสูงๆเนี่ยเอาไปวางในบ้านมันก็จะได้พวก stat มากขึ้นนะครับเนี่ยจะเป็นพวกตัวเฟอร์นิเจอร์หรือว่าอย่างตัวทำสวนนะครับนี่หน้าตาประมาณนี้ใช่ไหมมี4เลเวลเหมือนกันอนาคตก็อาจจะมีเพิ่มขึ้นด้วยทำอาหารอะไรเงี้ยมีสูตรอาหารแบบว่ามีเกรดสีฟ้าสีม่วงอะไรว่าไปนะครับอย่างอันนี้เจ warp มาที่ตัวบ้านเจแล้วครับก็จะสังเกตว่ามันจะเป็นที่ดินใหญ่ๆเลยนะแล้วเป็น map เดียวกันอันนี้มันจะไม่ใช่แบบว่าเรา warp ไปหาเพื่อนบ้านที่เป็นแบบว่า add friend ไว้นะครับอย่างที่บอกมันจะเป็นที่ดินใครที่ดินมันใช่ไหมเราสามารถเดินไปตรงๆอย่างนี้ได้เลยเนี่ยเดินไปดูบ้านคนอื่นได้เลยว่าเขาทำอะไรอยู่บ้างทำอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้กลับไปที่บ้านตัวเองก่อน จะพาไปดูว่าที่บ้านเราเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็จะมีหลายอย่างเลย อย่างไอตัวปลูกผักเนี่ย UI มันดูน่าเล่นมากเลยนะ มันเหมือนแบบว่าเป็นเกมแยกปลูกผักมาเลย เดี๋ยวผมลงจากตัวสัตว์ขี่แป๊บหนึ่งนี่นะตรงสวนเนี่ยจะมีแบบว่าให้เลือกให้ตัวเมล็ดอะไรที่เราจะปลูกนะครับ มีเวลาบอก มีปลดล็อกช่องเพิ่มนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าไม่ได้มีแค่ปลูกผักนะครับ ก็อย่างอื่นตามที่เราเห็นตะกี้ใช่ไหม มีอย่างอื่นแทรกมาเพิ่มด้วยนะครับ อย่างอันนี้จะเป็นตัวกาชาเฟอร์นิเจอร์ก็ได้นะครับ เราได้เหรียญตัวเฟอร์นิเจอร์มาสู่เฟอร์นิเจอร์เพิ่มในบ้านได้ ตัวบ้านเนี่ยเข้าไปก็วางเฟอร์นิเจอร์ได้นะครับ อันนี้มีโต๊ะเป่ายิงฉุบด้วยนะ แข่งกับเพื่อนได้ มีไอตัวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะมันขึ้นสัตว์ขี่รัวๆเลย มีขอพรนะครับ ตัวคล้ายๆกับบ่อน้ำเนี่ยเราได้ของมานะครับ เนี่ยจะลองกดดูนี่นะ ได้ของมาใช่ไหมเหมือนในนิทานเลยนะครับ แล้วก็เข้าบ้านไปก็ตกแต่งตัวบ้านได้เนาะแป๊บหนึ่งนะ มันขึ้นสัตว์ขี่อีกแล้ว <laughs> อันนี้นะครับ เข้าวาร์ปไป รอโหลดแป๊บหนึ่งอันนี้เจวางไปมั่วๆนะ แต่ว่าจริงๆถ้าเกิดสมมติใครแบบว่าขยันขยันเราวางสวยๆเนี่ยก็ดูดีขึ้นเยอะนะครับ อย่างอันนี้สมมุติเดี๋ยวผมกดให้ดูนิดนึงละกัน มันก็จะเป็นหัวข้อดีนะครับ ตกแต่งเนี่ยแล้วก็จะมีพวกเฟอร์นิเจอร์ใช่ไหมเอามาวางเพิ่มได้นะครับ แต่ว่าไอ้ตัวนี้เยอะมากแล้ว แต่ว่ามันได้ stat โอเคไงสีม่วงก็เลยวางไปซะเยอะเลย เนี่ยเอาอย่างอื่นมาวางบ้างก็ได้นะครับ หรือไม่เป็นโต๊ะก็ได้เป็นแบบว่าพวกเนี่ยคล้ายๆกับอย่างอื่นได้นะครับ ลองดูจริงๆมันมีเยอะกว่านี้เยอะเลย แต่ว่าผมยังไม่ค่อยมีไง มีหน้าตกแต่งอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ โอเค ก็คิดว่าน่าจะมีแค่เท่านี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ก็ยังไงอย่าลืมลงทะเบียนล่วงหน้ากันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตัวเกมเปิดจริงวันที่ 17 เดือน 7 นะครับ เดี๋ยวไว้รอเล่นกัน ก็ยังไงสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดถูกใจฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม